กินข้าวกับบักทุเรียนแซ่บๆ ก่อนนะ
กินข้าวกับหยังพ่อใหญ่
มีแนวกินดอก
เอาข้าวไปอุ่นก่อนเด้อ
โอ้ย
แม่ใหญ่ เอาเสื้อผ้าไปตากหม่องใด
ก็เอาไปตากอยู่ลาวพุ้นติล่ะลูก
ไคอยู่ให้ไปตากลาว คันให้ไปเขมรนี่ เฮ้ย บ่ไปหัวมันเด้อ
นางอันนี้ ก็ยังว่าบ่ได้ บ่ได้ เมื่อเฒ่า เจ้าสิให้มานอนนำอยู่บ่
สิมานอนนำพ่อใหญ่หยัง พ่อใหญ่บ่มีแฮงเฮ็ดอิหยังดอก
บ่ ข้อยสิมาขอนอนเฮือนเจ้าซื่อๆ ข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังเจ้าดอก และข้อยบ่ให้เจ้าเฮ็ดอิหยังให้ข้อยดอก
แม่ใหญ่กินข้าวกับหยัง
บ่มี นี่ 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 ข้อยกินกับแจ่วนี่ นี่
กินข้าวกับแจ่วบ่แม่ใหญ่
นี่เด้ถ้วยแจ่ว
คันซั่นก็สิเอากระติบข้าวไปจี่ข้าวจี่กินดอก
มื้อใดบ่ได้เว้าพื้นคน คือจั่งสิเป็นไข้นี่ล่ะกู โอ้ย เว้ามาปวดหัว ปวดหัว มื้อนี้บ่ทันได้เว้าพื้นคน บ่แม่นคิงฮ้อนแล้วติกู
สูพากูไปเขมรแหน่
เอา เจ้าสิไปหยังล่ะพ่อใหญ่
สิไปตดใส่บักพลเอกหยัง จัตวา เจ้าสิไปไสล่ะแม่ใหญ่
ข้อยสิไปซื้อมีดโกน
เจ้าสิซื้อมาเฮ็ดหยังล่ะแม่ใหญ่
เอ้า เจ้าก็ฟังเบิ่งอีนี่มันเว้าติล่ะนี่
Liat Khmeren tong kon moi, krai me moi yu khang Khmeren.
ข้อยสิซื้อมาโกนให้มันแล้ว ข้อยบ่อยู่ข้างมันเด้อ
คันซั่นซื้อมาเพื่อข้อยนำเด้อแม่ใหญ่ ข้อยก็บ่อยู่ข้างมัน
สาธุ เจ้าแม่ตานีเอ้ย เจ้าฮู้อยู่บ่ ขี้ดินหม่องนี้นี่มันเป็นที่ข่อยได้นี่ เจ้ามาอยู่ที่ข่อย เจ้าอาศัยข่อย เจ้าก็ให้โชคให้ลาภข่อยแน่ บอกสามโตตรงๆ โลดงวดนี่ให้ถืกเด้อ คันบ่ถืกนี่ นี่เจ้าเห็นบ่นี่ ข่อยถือหยังเจ้าว่า